รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณแบบนี้ค่ะอยู่กับใหม่และก็รายการช่อง ห้า วาไรตี้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์นะคะตรงถนนพหลโยธินนั่นเองค่ะวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าใหม่แต่งตัวเต็มยศขนาดนี้เพื่อมาแสดงความยินดีนะคะวันนี้ที่แห่งนี้ค่ะมีหลายรางวัลด้วยกันนะคะอาทิเช่นค่ะรางวัล The Best ซี อี โอ สองพันยี่สิบ นะคะรางวัล Beauty Award รางวัล Best Quality Award นะคะรางวัล Thailand Leader Award นะคะรางวัลโทรทัศน์ไทยอัตลักษณ์แห่งสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะมีหลายท่านเลยนะคะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเดี๋ยวเอาเป็นว่าใหม่พาคุณผู้ชมเข้าไปในงานกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวใหม่นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศก่อนและเดี๋ยวนะคะจะสบช่องนะคะจะขอเรียนเชิญบุคคลที่ใหม่รู้จักเนี่ยมาสัมภาษณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบแนวคิดของความสำเร็จของเขาที่ได้รับรางวัลวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เห็นว่ามีการจัดมอบรางวัลจากหลากหลายองค์กร หลากหลายหน่วยงาน หลากหลายเวที เพื่อเป็นการประกาศ การการันตี รวมไปถึงนะคะ ให้กำลังใจกับบุคคลหน่วยงานหรือแบรนด์ต่างๆ ที่เพียรพยายามทำคุณงามความดีสร้างสรรค์ผลักดันแบรนด์ของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จตลอดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะ วันที่ สี่ กันยายน อีกหนึ่งเวทีอันทรงเกียรติที่ได้จัดมอบรางวัลให้กับบุคคลจากหลากหลายแวดวง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งงานนะคะ ที่คนเด่นคนดังมารวมตัวกันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งในการจัดมอบรางวัลในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
การจัดโครงการในวันนี้เนี่ยดำเนินงานหลักนะครับโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยที่เป็นผู้ประสานงานหลักกับเครือข่ายทั่วประเทศนะครับซึ่งทางกิจกรรมต่างๆที่สมัชชาได้จัดทำเนี่ยล้วนแล้วแต่ ทำเพื่อประโยชน์ของสังคมนะ
วันนี้สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยและองค์กรเครือข่ายภาคี ได้ร่วมกันที่จะสร้างกระแสการพัฒนาคน พัฒนาสังคม โดยเฉพาะเรื่องของบุคคลที่จะเป็นต้นแบบตัวอย่าง เป็นต้นแบบที่ดีของสังคม
อีกหนึ่งสาวงามของเราคุณผู้ชมค่ะคุณโอนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้สวยงามมาก คุณผู้ชมค่ะคุณโอนี่นะคะ ได้รับรางวัลวันนี้ก็คือแบบ The Best Quality Award ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงกับรางวัลนี้ก่อนเลย
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่รางวัลนี้การันตีกับยอดขายของโอที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ คือจะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี้นะคะ สี่ เดือนที่ผ่านมานี้ อาจจะเห็นว่าบางธุรกิจต้องปิดลง หรือบางธุรกิจต้องต้องหยุดลงนะคะ แต่จะบอกว่าแบรนด์ของเรานะคะ ช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ยอดขายของเรานะคะ ทะลุถึง สอง ล้านชิ้นค่ะ
โอ้โหคุณโอรางวัลนี้การันตีให้กับเราอย่างนี้ แสดงว่าต่อไปเราต้องพัฒนาทุกอย่างมากขึ้นกว่าเดิมหนักใจไหม
ไม่หนักใจนะคะ เพราะปกติแบรนด์เราจะมีการพัฒนาแบบนี้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ก็เหมือนเราทุ่มเทแล้วก็ทำกับงานที่เรารักทำทุกสิ่งทุกอย่าง จนวันเนี้ยที่เราได้เรารู้สึกแล้วว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะคือคือมันคุ้มและมันมันใช่
แล้ววันนี้นะคะ คุณโอก็ทำให้เห็นผลแล้วที่สำคัญวันนี้คุณโอไม่ได้มาคนเดียวเห็นทราบมาว่ามากับทีมด้วย
ใช่ค่ะ มากับทีมนะคะ มีแม่ทีมมีตัวแทนมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะเบื้องหลังของความสำเร็จวันนี้คุณโอมีอะไรอยากจะฝากบอกทั้งแม่ทีม แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่แบบทำให้เราประสบความสำเร็จแบบนี้เชิญค่ะ
ก็ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าเราตั้งใจเรารักในงานที่เราทำนะคะ โอบอกเลยว่าความสำเร็จจะไม่หนีเราไปไหน ความสำเร็จจะอยู่ข้างๆเรา และเราก็จะพบกับความสำเร็จนั้นได้เร็วที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศข้างหลังนะคะครึกครื้นมากแล้วก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นชื่นใจ แล้วก็รอยยิ้มรวมถึงการแสดงความยินดีนะคะ ของผู้ที่มารับรางวัล แล้วก็กำลังใจที่หลั่งไหลกันมาณสถานที่แห่งนี้ค่ะ และใหม่ก็อยากนะคะที่จะสัมภาษณ์คุณผู้ชมณบรรยากาศงานแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วคุณผู้ชม วันจันทร์หน้าเราจะกลับมาเจอกันที่เดิมนะคะ ทางทีวีไฟ เอช ดี วัน กดหมายเลขหนึ่งกับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณวันนี้สวัสดีค่ะ